พอไปดูโปรไฟล์น้องพลอยเขาโอ้โห นะ เอาพวกขี้เหล้าเนี่ยไม่หลับไม่นอนหลอนนะ เอามาเป็นแอดมิน พอน้องพลอยก็ได้เป็นแอดมินก็ตามนั้นแหละนะก็กระเด็นกระดอนกันหมดจบนะ พอมันเกิดการดราม่าเกิดขึ้นผมเคยแฝงที่คนนี้ไปแล้วพอแฝงเสร็จก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแอดมิน <laughs> ผมแฝงที่คนนี้นะ ยายคนนี้มาด่าผมเนี่ย ก็เห็นที่ผมแคปมาผมโดนด่าอยู่ดีซึ่งผมไม่ได้ไปทำอะไรให้ด้วยผมไม่ได้ไปทำอะไรให้ยายคนนี้นะแต่ว่า ไปสร้างกลุ่มมาโดยจากรูปหล่อเพราะรูปหล่อเนี่ยเพราะรูปหล่อสร้างกลุ่มมา สร้างกลุ่มไลน์ต่างหาก แล้วก็คนที่เขาอยู่ในนั้นเนี่ยเขาแคปมาให้ดูผมก็อ้าวมาด่าผมเรื่องอะไรเนี่ยมาด่าว่าผมไปทำลายน้องคนนั้นไปทำลายคนนี้คนนั้นคนนี้แล้วก็หาว่าไปฉีกหน้าเขาว่า ตอนไลฟ์สดไปฉีกหน้าที่บอกเฮ้ยทำไมไม่เห็นทำงานเลยล่ะอะไรประมาณนี้นะ เขาก็บอกผมไปฉีกหน้าเขากลางอากาศเขาก็จึงปวดแค้นนะ แล้วผมก็เลยแฝงมาด่าผมเรื่องอะไรมายิงช่องผมเรื่องอะไรเนี่ยมายิงช่องผมเรื่องอะไรผมก็แฝงสิครับด่ามาก็ด่ากลับหลักฐานมันก็มีอ่ะ นั่นแหละมันเป็นดราม่าทันทีเลย แล้วผลสุดท้ายเขาก็แต่งตั้งคนนั้นเป็นแอดมินคุณลองคิดดูเอานะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลบออกไปหรือยัง มีคนเขาแคปมาให้ดูบานเลยนะสังเกตดูดราม่าเนี่ยมาเกาะเด็กกินเด็กนู่นนี่นั่น ก็ตามนั้นไม่เป็นไรหรอกเสียมไม่แบบ มาแบ่ง FC ทางโน้นทางนั้นพอแบ่ง FC เข้ามา พอบล็อกไปก็ทำใจไม่อยากกลับบ้านผมเองเพราะในกลุ่มพอจับได้ปุ๊บมันไปสร้างกลุ่มใหม่นะ
ผมอยากกลับ
เขาสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาอีก พอกลุ่มนั้นจับได้ไงเขาไปสร้างกลุ่มใหม่ นะบุคคลสำคัญแก๊งนี้ แก๊งแอดมินด้วยนะ ระดับแอดมินนะโอ้แอดมินเป็นขาเสียมจริงๆเอาแอดมินที่เสียมด่าชาวบ้านมาลองคิดดู เอาแอดมินที่ด่าตั้มกับตอตอ เอาคนที่ด่าตั้มกับตอตอมาเป็นแอดมินคุณลองคิดดูเอาไม่อยากไปเจอช่องแอดมินผมทองแล้วนะผมมีหัวแดงแล้วเนี่ยพยายามจะเลี่ยงพยายามจะหลบหลีกไกลๆพยายามจะแบบไม่อยากประสานงากันเรื่องนู่นนี่นั่นพยายามหลบ พยายามจะไม่ค่อยไลฟ์แล้วใช่ไหม จังหวะไอ้ขี้คุงมาพอดีเลยเป้าพอดีเข้าล็อก ลงล็อกน้องหัวแดงพอดีเลยแล้วก็อย่าไปตำหนิเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านเขาไม่เกี่ยวนะอย่าไปตำหนิเจ้าของบ้านนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่เกี่ยวนะถ้ายิ่งไปตำหนิเจ้าของบ้านนี่ทำให้ผมทะเลาะอ่ะเป็นกลายเป็นเสี้ยมไปทะเลาะกันอีกนะอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านนะครับ มันเกี่ยวกับพวกแก๊งนี่ขาเสี้ยม นะมันไม่เกี่ยวกับ เจ้าของบ้านเขานะครับหรือจะไปโยนความผิดไปโบยความผิดให้เขาอีกนะก็เป็นขาเสี้ยมที่เขา
อัจฉริยะ
พอน้องหัวแดงเขารับไม่ได้เขาจะโทรฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ร้องห่มร้องไห้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านนะเขาไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าแก๊งนี้เขาไปคอมเมนต์ว่าเมื่อก่อนไม่มีใครก็อยู่กันได้เราไปคอมเมนต์อยู่ แต่จริงๆแล้วเขานั้นที่รถเสียก็พี่หมอเขาก็บอกมาสิมาถ่ายโน่นนี่นั่น มันไม่ใช่ว่าถือวิสาสะอยู่ดีมาอะไรประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่คนนอกก็มีอยู่แค่ตอตอกับตอตั้มกับตอนะ เรื่องสร้อยเรื่องอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมว่าเก็บคลิปไปหมดเรียบร้อยแล้วผมรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรดราม่าหรืออะไรสักอย่าง ผมเก็บคลิปไปเรียบร้อยแล้วแอดมินเนี่ยนะตั้งแต่แอดมินตั้งแต่อยู่ ที่ผมไม่ฉาพวกไอ้แก๊งไอ้พวยเนี่ยนะแกพูดเราไม่รู้หรอกว่าแกพูดจริงพูดเล่น นะเขาบอกว่าทองที่บ้านแกเนี่ย เยอะ นะอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวส่งไม่ให้เพราะว่าคราวนั้นผมโดนดูถูกไว้ดูดิมึงทำมาเนี่ยดูนี่นั่นและไอ้ส่วนที่ผมใส่ทีแรกนั่นน่ะอันนั้นเงินเก็บที่ผมขายปลามานะแล้วก็เลยเอามารวมๆที่เขาส่งมาผมไม่คิดว่าเขาพูดจริงไง ประมาณนี้เพราะผมไม่ค่อยคุยอะไรกันมากมายนู่นนี่นั่น แต่ผมก็รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นแน่นะจริงอย่างว่าแหละ พวกแก๊งหัวแดงมันตาร้อนหมดแหละ มันก็คงคิดว่าเนี่ยดูดีได้ดีเพราะเด็ก คุณ นะประมาณนั้นเนี่ยไอ้ที่จะส่งเขาจะส่งมาตั้งนานแล้วด้วย อะไรนะเขาเรียกอะไรก้างขวางคอแก๊งผมแดงเขาหรอกนะต้องบอกว่าแก๊งผมแดงเขา ลูกพี่เพื่อนก็จะทำยอดทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไร เสือกทะลึ่งไปแขวนเขาวันนี้ คนเรานี่แปลกด่าชาวบ้านเขามันสนุกปาก โดนที่โดนหน่อยร้อง งงว่ามนุษย์ จะกลับไปอีกไหมครับคิดว่าคง ไม่ได้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะขายปลาสลิดด้วยนะ มันจะมีการดราม่าเกิดขึ้นเยอะนะผมว่า ผมไม่ไปดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่หมอปลาเขาก็จะลำบากใจอีกอะนะน้องดีเพราะผมก็บอกแล้วนะว่าน้องไม่ใช่ดีเพราะผมนะเขาก็ดีเพราะว่าพี่หมอเขาดูแลดีคนนู้นเขาดูแลใครเขาก็ดูแลดีนะฮะอะไรประมาณนั้นนะไม่รู้นะ ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้แต่ที่ผมรู้เนี่ยมันรู้สึกว่า มันเป็นกระแสเยอะนะเพราะว่า แม่น้องนางหัวแดงเนี่ยคือจะไปคอมเมนต์กับแก๊งนางนะส่วนนางจะตั้งหรือไม่ได้ตั้งมันไม่ใช่ประเด็นเข้าใจนะ อาจจะเป็นน้องรูปหล่อคนหนึ่งที่บอกว่าผมไม่ได้ตั้งก็ทีแรกน้องอ่ะเป็นคนตั้งมาแล้วก็มีแก๊งพวกนี้แหละเข้าใจนะแก๊งสายอวยอยู่แค่นี้น้องอยู่ในกลุ่มนะน้องจะตั้งไม่ตั้งจะแถแก้ตัวยังไงพี่ไม่รู้พี่ไม่ว่าหรอกออกหน้าออกตาเสมอหลายคนเห็นแล้วนะตามช่องจะออกหน้าออกตามากออกแบบฉันถึงงั้นฉันนี่อะไรประมาณนั้นสารพัดแม้แต่กระทั่งบูลลี่เจ้าไบเจ้านู่นเจ้าดีอะไรก็แล้วแต่คือจะทุกคนนั่นแหละนะคือนี่คือต้นเหตุเลยแหละส่วนหนึ่งเลยนะ ประมาณนั้น <coughs> ซึ่ง ไม่ได้ดูถูกว่าน้องเขาจะผ่านอะไรมาหรือจะเล่นอะไรมาไม่ได้เล่นผมไม่ได้ว่าแต่ประเด็นคือฉันทำผิดอะไรเมื่อเช้าเห็นตุ๊กติ๊กบอกถ้าผมกับพี่ตั้มทำผิดต้องขอโทษ ผมก็เลยถามว่าผมไม่ทำอะไรจ๊ะ คุณน่ะที่ผมแคปเอาไปแขวนน่ะคือคุณบอกว่าผมเนี่ยพยายามจะ ถีบน้องบาสที่ออกไป ผมไม่เข้าใจ ว่าผมไปอะไรกับน้องบาส ผมไม่เข้าใจตรงนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นมันถ้าผมกลับไปมันมีปัญหาผมขอ เดินออกมาไม่งั้นก็จะมีทัวร์ไปลงว่า ไปว่าพี่ตั้มเพิ่งพี่ฟ้ากับพี่หมอปลาเขาไม่ได้ว่าอะไรผมหรอกนะเขาไม่ได้ว่าอะไรผมหรอกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตามมารยาทอะนะตามมารยาทแดงเขามีอิทธิพลมาก นะครับเขามีอิทธิพลอย่างสูงซึ่ง เขาก็จะมาป่วนอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีการเปิดรับบริจาคหรืออาจจะมีอะไรก็แล้วแต่อยากซื้อนู่นนี่นั่นให้น้องจังหวะ FC พี่ตั้มก็ซื้อของให้น้องคนนั้นคนนี้อะไรก็ว่ากันไปมันอาจจะไม่สบายใจเขาหรือเปล่านะก็อยากจะหลีกทางให้น้องผมแดงเขานะครับเพราะไม่งั้นถ้าผมอยู่ต่อไปแก๊งน้องผมแดงเขาจะไม่สบายใจพอไม่สบายใจปุ๊บ ก็จะเอาทัวร์ไปปั่นไปป่วนมาช่องนั้นช่องนี้จะฟ้องคนนั้นคนนี้ซึ่งทำให้พี่น้ำฟ้าพี่หมอปลาก็ปวดหัวพอปวดหัวปุ๊บผมก็จะทำความไม่สบายใจเขาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมเป็นต้นเหตุผมบอกให้ผมเป็นต้นเหตุเรื่องทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่คนอื่นหรอกสังเกตดูให้สังเกตดูสายปั่นมันไม่ใช่สายปั่นหรืออวตารคือแก๊งเนี้ยคนชนกลุ่มน้อยต้องใช้ว่าคนชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลนางมากนางอาจจะมีปัญหานางพยายามบูลลี่ตั้มกับตออยู่เรื่อยนะครับซึ่ง
ยามผมเป็นต้นเหตุ น่าสงสาร
ใครที่ต้องรับบทหนักเจ้าของบ้านก็ต้องรับบทหนักฮะมีคนไปฟ้องมีคนคือนำความเครียดไปให้เขานะครับแล้วก็จะเป็นประมาณว่า ไม่ได้มาช่วยน้องมาทำคอนเทนต์นะก็มีแค่ผม มาทำคอนเทนต์อยู่ช่องเดียวนะครับส่วนคนอื่นเขาช่วยกันหมดนะประมาณนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามดูทุกช่องน้องก็อยู่ทุกช่องเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์เนี่ยทำให้เจ้าของบ้านเขาไม่สบายใจนะครับแล้วเกิดมาจากอะไรนะก็เกิดมาจาก น่าจะไม่มีใครนะน่าจะมีผมนั่นแหละนะน่าจะเป็นผมคนเดียวนั่นแหละเพราะหลายเหตุการณ์คุณสังเกตดูมาจากผมนะฮะ นะ มาจากผมนะ ก็อยู่ดีๆเฮ้ย คุณเห็นไหมล่ะในกลุ่มเฟซผมสร้างมา แล้วน้องสายเลียผู้ชายคนหนึ่งก็ไปสร้างกลุ่มไลน์แต่ตอนนี้เขาเอาสร้างกลุ่มใหม่แล้วซึ่งเขาก็บอกเขาไม่ได้สร้างไม่เกี่ยวอันนั้นก็ถูกพอสร้างกลุ่มใหม่เพราะกลุ่มเก่าโป๊ะแตก นะจ๊ะกลุ่มเก่าโป๊ะแตกพอโป๊ะแตกปุ๊บ มาด่าแต่ตั้มกับตอตอก็ไปจับเรื่องเส้นหรืออะไรก็ไม่รู้เขานั่นแหละคือปัญหาพวกเนี้ยผมพยายามก็เห็นอยู่นะผมพยายามถ้าเขาขึ้นกันผมก็จะออกมาทั้งซึ่งไม่มีใครเขาห้ามหรอกนะเพราะว่าเฮ้ยอยู่ดีมาด่าผมได้ยังไงเนี่ยแล้วด่าไม่เป็นความจริงเลยผมจะไปกำจัดคนนั้นผมไปเทน้องเบิร์ดมั่งไปเทคนอะไรอย่างนั้นไม่เท่าไหร่ก็ยังพาทัวร์ไปลงนู่นนี่นั่นนะสองฝั่งสองฝ่ายอวตารนู่นนี่นั่นปั่นป่วนนะให้มันเกิดการเลาะแตกแยก
ไอ้คอมเมนต์ก็ไม่รู้
ซึ่งผมไม่อยากเป็นคนแตกแยกก็ต้องขออภัยเมื่อวานไม่ได้บอกพี่น้ำฟ้าหรอกว่าจะกลับนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมเป็นคนแตกแยกไงเป็นตัวทำให้เรื่องราวมันวัดท่าพุมาสิมานะแล้วก็ไปวันที่รถเสียนั่นแหละนะ
ไปอยู่มันวุ่นวาย
แล้วก็เลยชวนตุ๊กติ๊กมาด้วยนะชวนตุ๊กติ๊กไปด้วยนั่นแหละนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไปที่หลังของน้องรูปหล่อเขาน้องรูปหล่อเขาอยู่มาก่อนนะคือผมเสือกไปเสดินหน้าไปอะไรประมาณนั้นนะผมต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าถ้าผมอยู่เนี่ยมันทำให้เขาไม่สบายใจกันนะครับ มันไม่สบายใจแล้วมันมีดราม่ากันอยู่เรื่อยนู่นนี่นั่นอะไรกันทั้งพวกเสียมหรือไม่เสียมอะไรก็ตามนั้นเนี่ยนะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราออกมามัวแต่ออกมาไปมามีปัญหาจริงๆไม่ได้มีปัญหากับพี่ฟ้าหรือพี่หมอปลานะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าไม่อยากทำให้เขา เกิดปัญหา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปดราม่าพี่ อะไรนะไปว่าพี่ตั้มไปหรือทำไมต้องให้พี่ตั้มกลับดูดิซึ่งมันไม่จริงและไม่เกี่ยวนะพี่ฟ้าหมอปลาก็ไม่เกี่ยวผมก็เลยตัดปัญหาไม่อยากให้ไปดราม่านะฮะประมาณนั้นก็เลยไม่เอาดีกว่านะก็ขอมาแบบ อยู่เหมือนเดิมคนดูมั่งไม่ดูมั่งจะมียอดไม่ยอดเพราะผมไม่ได้ยึดติดไงถามว่าอยากอยู่ไหมอยากอยู่นะอยู่กับน้องๆมันก็สนุกดีนะ
เล่นหน้าบ้าน
ประมาณนั้นนะฮะเอาน้องไปเล่นหน้าบ้านนะเอาน้องไปเล่นหน้าบ้านนะเล่นน้ำนะซึ่งเราดูเรารู้ไง ครั้งแรกไม่มีปัญหาบอกครั้งสองไม่มีปัญหาเพราะครั้งสามมีปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้ เพราะรูปหล่อเขาไม่ได้ไปหรือใครไม่ได้ไปน้องแสดงเขาเป็นคนของคนนี้อยู่นะเขาเป็นคนของคนรูปหล่อนี้อยู่นะฮะ
เพราะว่าอะไร
เขาไม่ได้ออกไปนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าเพราะรูปหล่อตอนนี้แตะต้องไม่ได้พอแตะต้องปุ๊บแหมมาฆ่าผมกลางช่องเขารูปหล่อเขาเป็นคนแบบ ดีคนหนึ่งนะที่ช่วยงานว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่านี่นะ
ผมจะได้ทุกคนไม่ต้องไปดราม่าพี่ฟ้าพี่หมอเขาซึ่งงานนี้เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เกี่ยวแต่ก็จะมีกลุ่มนี้แหละก็ให้เขาอยู่ไปไหนๆเขาเป็นแอดมินเขาเป็นคนเหมือนแอดมินคุณก็รู้อยู่หน้าที่นู่นนี่นั่นเป็นหูเป็นตา
ก็ให้เขาอยู่ไป
จะเป็น FC จริงหรือ FC สายป่วนหรือพวกแทรกมาก็แล้วแต่นะว่าเอ้ยไม่กดดูช่องนั้นช่องนี้ไม่อย่าทำแบบนั้นนะฮะก็ดูปกติต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นตัวแตกแยกผมไม่อยากเป็นตัวแตกแยกนะหลายๆครั้งผมจะเอาสรุปเป็นง่ายๆว่า
เอาตัวตลอด
เรารู้สึกว่าเป็นคนนอกอะนะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนนอกที่ไปหาคอนเทนต์อย่างที่ กลุ่มน้องเสื้อแดงเขาบอกนะผมรู้สึกเหมือนกับที่น้องหัวแดงอะไม่ใช่โทษทีน้องหัวแดงแก๊งน้องหัวแดง แก๊งน้องแอดมินหัวแดงบอกว่าผมเป็นคนนอก ซึ่งผมมองดูทั่วรอบแล้วก็มีผมแค่ผมเองนะแค่ผมเองที่เป็นคนนอกอะไรประมาณนั้นนะผมก็เลยต้องออกต้องขออภัยพี่น้ำฟ้ากับพี่หมอว่าผมไม่ได้บอกเพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นคนนอกไงผมก็เลยเฮ้ยถ้าคุยกันเดี๋ยวต้องไปอธิบายเลยยาวๆผมไม่อยากอธิบายเลยทั้งนั้นนะเพราะว่ามันเป็นมาหลายครั้งผมก็เลยโอเคนะผมขอกลับบ้านต้องขออภัยนะเมื่อเช้าหรือใครเขาบอกมามีคนบอกแหละนะว่า ผมไม่ได้บอกกล่าวใครผมก็เลยว่าผมขออภัยพี่ฟ้าว่า ผมมีความรู้สึกว่า น้องแสดงกับแก๊งกับแก๊งเขาเนี่ยนะเขาคิดว่า เห็นผมเป็นคนนอกนะเข้ามาหากินกับเด็กมาที่หลังมานู่นนี่นั่นซึ่งผมก็มาที่หลังจริงๆมาที่หลังน้องบาสรูปหล่อนะเพราะน้องบาสเขามาก่อนนะผมก็ต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้น้องทุกคนที่จะดีขึ้นมันไม่ใช่เป็นเพราะผมที่มาช่วยให้ดีขึ้นนะต้องขอบคุณพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าพี่ทนายนะครับที่เอาเด็กตัวนั้นออกมาส่วนผมนี่มันไปแค่แบบ ปลายๆแล้วนะปลายๆแล้วนะประมาณนั้นนะส่วนน้องรูปหล่อเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจบางเรื่องบางอย่างที่แบบเฮ้ย วันนั้นน่ะผมจำได้เป็นเพราะวันนั้นเองที่เขาลงมาช่วยนี่กันเพราะมันมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าน้องคนรูปหล่อเขาทำอะไรน้องหล่ออยู่ไหนทำไมเขามาช่วยดูดีนั่นผมก็พยายามหวังดีเลยเอาให้มันไปช่วยทำหน่อยนู่นเนี่ยน้องเขาแวดผมมาหน้าช่องแล้วก็ไปพูดว่าผมฆ่าเขาอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของน้องเสื้อแดงไอ้หัวแดงน้องหัวแดงเขาก็เลยแบบแค้นผมมากนะแค้นแบบแค้นสุดๆถึงขนาดลุม ก็ข้อความก็เห็นแล้วนะที่ผมไม่แขวนนะ ไอ้ช่วยกันยิงนะก็กลุ่มของเขากลุ่มเขานะเอาไว้คอสิทธิพิเศษเอาไว้คอแบบส่วนตัวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยช่วยกันยิงลุมยิงช่องผมก็ตุ๊กติ๊กเล่นงานมาตลอดนะแต่น้องเขาก็บอกไม่รู้ไม่เกี่ยวเราก็เข้าใจน้องเขาไม่เกี่ยวจริงแหละนะฮะแต่ว่า เขาแค่ไปแต่งตั้งคนที่เป็นแอดมินนะก็เหมือนผมแต่งตั้งน้องที่เป็นแอดมินผมไม่ค่อยให้กับน้องคนนั้นเนี่ยส่งข้อความใหม่ข้อความเมื่อคืนขึ้นเป็นร้อยนะครับเยอะมากเยอะมากนะผมจำได้แล้วให้ใครเดี๋ยวผมจะติดต่อกับตุ๊กติ๊กเดี๋ยวจะให้เขาให้ไปแจกคนละ200 200 200ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะให้กับคนที่เขาไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่นะประมาณนั้นเดี๋ยวจะหาว่าไปอมไปเอิมอะไรเขาอีกนะฮะเพราะว่ามาแบบฉุกละหุกเลยแล้วก็ ขนาดเติมน้ำมันก็ยังไอ้นี่อยู่เลยนะประมาณนี้ก็ เจ้านายก็ยังไม่ได้ให้นะใครว่าเจ้าโน้ตนะเขาบอกพี่ตั้มฝากให้โน้ตหน่อยอะไรประมาณนั้นนะแต่เดี๋ยวผมจะโอนให้กับตุ๊กติ๊กไปนะครับ นางมีอิทธิพลมากนะ นางจะเข้าไปทุกช่องเข้าไปปั่นทุกช่องให้ FC เราเดือดดูนี่นั่นเข้าไป อะไรสารพัดประมาณนั้นเนี่ยเดือดจัด นะประมาณนั้นไอ้ที่เข้ามาที่ไม่เข้ามาช่วยเรื่อยๆนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพผมก็เลยโอ้โหเราเป็นต้นตอต้นเหตุนะแล้วเราไม่อยากให้พี่น้ำฟ้ากับพี่หมอเขาไม่สบายใจอยากให้เขาทำงานแบบราบรื่นนะครับถ้าผม ถอยมาซะทุกอย่างจะจบไม่เชื่อคุณคอยดูนะทุกอย่างจะจบ เรื่องก็จะไม่มีแล้วนะฮะส่วน แอดหัวแดงเสื้อหัวแดงแต่ที่คุณก็ใส่ให้เต็มที่นะฮะคุณจะรักใครเชียร์ใคร ก็เลิกพาดพิงถึงผมนะจ๊ะนะทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่พระอีกพระปูนนะอยู่ดี มาด่ามาว่าผมใส่ความผมและอีกเรื่องประเด็นที่เข้าไปห้องไปกินข้าวแล้วเสียงเขาพูดออกมาซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจจงใจนะอย่าพยายามโยงว่าผมทำลายน้องคนนู้นคนนี้นะงานจินตนาการแล้วก็คิดไปเองนะจ๊ะคนสวยคนหล่อนะพอคิดไปเองแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการซื้อนั่นซื้อนี่ให้ก็เปิดบริจาคหากันไปพอจับโป๊ะแตกได้ก็ไปกลุ่มใหม่นะจ๊ะประมาณนี้นะคนบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องแต่ผมแคปเอามาได้สามารถรู้หมดอะไรเป็นอะไรนะประมาณนั้นนะ ก็ตามนั้นนะส่วนเรื่องนี้ก็ขอให้มันจบยุติไปพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าเขาไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องไป เข้าไปว่าหรืออะไรนะครับนะเพราะว่าพอเราเข้าไปถามหรืออะไรมันก็จะมีแก๊งนี่แหละหัวแดงๆนี่แหละนะ ตามที่เขาได้สืบทราบมาก็จะมีทำเป็นอวตารนู่นนี่นั่นคอยคอมเมนต์คอยเข้าไปแบบเสี่ยมยุอะไรประมาณนี้ตลอดเวลานะครับ